ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้แดดร่มลมตกอากาศเย็นๆตอนแรงๆนะคะคุณแม่ทำคลิปผ้าโปรค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะคุณแม่โปรอยู่ที่ราคา 1,550 โยนทุนค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะคือลายเต่างับนะคะหมายเลข 12 ค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ 1,550 บาทคุณแม่โยนทุนค่ะ ค่ะยามแรงๆเย็นๆนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่โปรค่ะถ่ายคลิปโปรค่ะ ค่ะลายเต่างับค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะลูกค้าของคุณแม่ทุกท่านช่วยคุณแม่นะคะขายของทุกวันเงียบมากเลยค่ะ ค่ะเงียบมากเลยค่ะยืนอยู่ได้ก็เพราะพี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักอุดหนุนนะคะ ค่ะยืนอยู่ได้ค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,550 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทนะคะลายเต่างับนะคะเป็นผ้าสามตะกอ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะลายนี้ลายพระเทพค่ะนี่ก็สีแดงคลั่งเหมือนกันนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เด่นโดดเด่นนะคะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลายพระเทพค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะท่านไหนสนใจโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เข้ามาค่ะราคานี้หยิบถึงเอื้อมถึงค่ะเป็นราคาที่ ถูกมากนะคะ ค่ะเบามากค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ คุณตาเอาปลาออกจากหน้ารถมาหรือยัง ปลาที่ซื้อมาตอนกลางวันเอาออกมาด้วย ปลา คุณยายพูดกับคุณตาซื้อปลาเขาคุณตาปลาออกจากรถมาด้วย
คือหยังน่ะ
ปลาอยู่ในรถ
เอามาแล้วเอาไว้แล้วตู้แล้ว
นี่ก็สวยค่ะเป็นสีขาวงาช้างสีธรรมชาติค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ สวยค่ะดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายดอกค่ะดอกค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะเป็นลายดอกไอ้นี้นะคะดอก พิกุล <laughs> คุณแม่ก็ยิ่งเฒ่ายิ่งแก่ยิ่งลืมหน้าลืมหลังเลยค่ะปีนี้ก็เฒ่าแก่ไปอีกลืมไปอีกค่ะลายดอกพิกุลค่ะ เชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะราคา 1,550 บาทนะคะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ สวยดูดีดูเด่นค่ะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะคุณแม่ ยามเย็นๆแรงๆนะคะคุณแม่ถ่ายคลิปนะคะ ค่ะแดดร่มลมตกค่ะคุณแม่ก็ไปเดินหาซื้อผ้าไหมมือสองกำลังกลับมานะคะ ค่ะเดินหาหายากมากเลยค่ะ <laughs> แต่คุณแม่ก็ต้องสู้ค่ะ 1,550 บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ อันนี้ก็งานขาวดำค่ะช่วยคุณแม่นะคะช่วงนี้ค่ะขายของเยี่ยมมากค่ะ 1,550 บาทสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นลายอันนี้ค่ะเรียกว่าลายไอ้ร้อยดาวค่ะ ค่ะคุณแม่โปรโมชั่นนะคะ 1,550 บาทค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็นกยุงค่ะสีม่วงชมพูค่ะเป็นนกยุงลำแพนนะคะ ค่ะเกี่ยวก้อยค่ะนกยุงเกี่ยวก้อยค่ะ 1,550 บาทค่ะเป็นค่ะสีพื้นค่ะพื้นสีเป็น ค่ะพื้นผ้าออกม่วงชมพูนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะ 1,550 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,550 บาท ค่ะลายนาคีไอลายเต่างับค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะเป็นลายเต่างับนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางอากาศเย็นๆแรงๆคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะสวยมากค่ะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่เอื้อมมือถึงนะคะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ สวย ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องค่ะ